ดอกชุมเห็ดเทศ สรรพคุณมีส่วนช่วยเป็นยาระบาย โกดน้ำเต้า สรรพคุณขับของเสียที่ตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารและลำไส้ พริกไทย สรรพคุณแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อ ลูกสมอไทย สรรพคุณมีส่วนช่วยขับถ่ายสารพิษออกจากร่างกาย เบล้าน้อย สรรพคุณช่วยรักษาอาการท้องเสีย โกดเชียง สรรพคุณมีส่วนช่วยใช้รักษาอาการปวดท้อง โกดเขมา สรรพคุณมีส่วนช่วยขับลม โกดสอ สรรพคุณมีส่วนช่วยแก้ริดสีดวงทวารหนัก โกดหัวบัว สรรพคุณมีส่วนช่วยขับลม โกดจุลาลัมพา สรรพคุณมีส่วนช่วยแก้ริดสีดวงทวารหนัก
ยิ่งคุณอายุมากขึ้น การขับถ่ายเริ่มเสื่อมสภาพ อาการขับถ่ายไม่ได้ ทำให้ลำไส้อุดตัน มีกลิ่นปาก ปัญหานี้จะหมดไป ด้วยยาระบาย SP แคปซูลเป็นยาที่ช่วยระบายการขับถ่าย ที่ทำให้เราสุขภาพดี โดยสมุนไพรไทยคุณประโยชน์ 10 ชนิด
SP แคปซูล ยาสามัญประจำบ้าน 9 กล่อง ทั้งหมด 90 แคปซูล ราคาพิเศษ 1,480 บาท สั่งซื้อง่ายๆเพียงแค่แอดไลน์มาที่ @mvmall และอีกหนึ่งช่องทางทางเว็บไซต์ mvmall.tv เข้าไปกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องทางข่าวสารและกิจกรรมต่างๆได้ที่เพจ Facebook MV Mall